สบายดียามเช้า
กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อ หลังจากเข้ามาใส่เบ็ดกบแล้วตอนเช้าพี่น้องเฮาก็สิมายามเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
แม่นแม่น
เฮาก็สิมากู้เบ็ดพี่น้องรอลุ้นนำกันว่าสิมานหรือบ่
แม่น สิมานคือมื้อคืนหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ
เออ เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้อยู่ซ่องบ่าวแพงเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
คลิปยามเบ็ดกบโอ้ยม่วนคักพี่น้องประมาณยี่สิบปลายนาทีเนาะ
ม่วนอีหลี
ถือเอาถือเอาพี่น้องกบ เขาไปหลับไอไปเบิ่งไปชมได้เนาะอยู่คลิปบ่าวแพงพี่น้อง
ไอ้คลิปยาวเลยเนาะเมื่อคืน
คลิปยาวเลยเมื่อคืนนี้
ม่วนแฮง
หมานคักพี่น้องหมานคัก
แม่น
ถือกบหลายขนาดเมื่อคืนมีแต่โตใหญ่ๆไป
เอาไปลุ้นกันเลยนะพี่น้องเนาะ
ไปรุ่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแพงเป็นตากล้องให้พี่น้องบัดนี้
แม่นแม่น บ่าวแพงว่าโดนพี่น้องบ่าวแพงไทย
หลังแรกหลังแรกแหกหมานบ่
หลังแรกแหกมานพี่น้อง
โอ้
บ่าวกัปตัน
โอ้ โต ถือเคยน้ำจักมาแต่ใส่เต็ม
น้ำเต็มบ่ อืมพี่น้อง <laughs> ฝนตกเมื่อคืนนี่น้ำเต็ม
บ่ถือพี่น้องบ่ถือ
บ่ถือกหลังแหลกอะ
รุ่นต่อไป
ลุ้นต่อไปนะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปลุ้นนำกันอากาศก็ดีดียามมื้อเช้านะบ่าวแพงพี่น้อง
โอ้ ถือเฮ้ย
บ่ถือพี่น้อง
บ่ถือพี่น้องสามหลังแหละ
สามหลังนะพี่น้อง
รุ่นรุ่น
ลุ้นนำกันเด้อ เป็นไง บ่ถืออีกแล้วพี่น้อง <laughs> คือสิบ่มานแท้มื้อนี้ เมื่อคืนนี่มานมานพี่น้องเอ้ย ถือเอาถือเอา
ถือเอาถือเอาถือ
ม่วนกันดอก มาเขาก็กำลังออกเด้อพี่น้อง ฝั่งนี้สิเป็นหน้าเขาเนาะ แต่นี่เป็นลักลักแดนพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นหน้าเขาฝั่งนี้เป็นหน้าบ่าวแพง บ่ถืออีกแล้วพี่น้อง
ขึ้นกับบ่ถือได้แถวนี่
เมื่อคืนนี้ก็บ่ถือพี่น้องแท้นี่กูสิเขาไปถือวังในในพี่น้องพี่น้อง รอลุ้นรอส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวกัปตันเป็นคนกู้เนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้คลิปยามนั่นอยู่ของบ่าวแพง
คิดไว้ก่อนให้
จังไดก็ให้พี่น้องเขาไปเบิ่งทั้งสองช่องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อไปเนาะ
โอ้ยแมนแมนพี่น้องแมน
สองบ่าวกัปตันกับสองบ่าวแพง
บ่มีคนเบิ่งสิได้เลิกเห็ดพี่น้องเลย
วิวฝนตกฝน
เออ
บ่าวกัปตันวิวตก
บ่มีคนเบิ่งก็ บ่มีคนเบิ่งก็สิได้เลิกเห็ดแล้วพี่น้อง
สู้ๆต่อไปเฮ้ย
ถ่ายไปก็มีคนเบิ่งเด้
สู้ต่อไป
อุ้ย บ่ถือ
มาถืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ทิ้งไว้ก่อนให้
มาพี่น้อง
แดกเบ็ดพี่น้องเอ้ยมาแดกกบในเบ็ด
งูยังก็
เหลือมงูแสงอาทิตย์
งูแสงอาทิตย์เขาว่าบ่ให้ขาได้
บ่บ่ วะ
บ่าวกัปตัน อันนั้นตัดตัดสายเบ็ดเฮ้ย
บ่บ่
เดี๋ยวบ่าวแพงสิตัดสายเบ็ด
โอ้ ยังไงคือบทถือเฮ้ย
บ่ถือพี่น้อง
เมื่อคืนนี่โคตรมานเลยเมื่อคืน
บ่บ่มานพี่น้อง <laughs> รอรุ่นต่อไปเนาะมันต้อง
ต่อรุ่นต่อมันลายหลังอยู่
เออมันลายหลังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อคืนนี่ถือเงาถือเงาว่าสั่น
แมน
คือเอาไปใส่อยู่ทางนั้นบ่บ่บ่มีน้ำเนาะ
อ่ารุ่นต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไง
เอ้าถือแล้วเพื่อน
ถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้วพี่น้อง อืม
ดงๆเลย
โด่งๆเลยพี่น้อง นี่
ดงๆเนาะ
ปลดใส่ของเลยเฮ้ย
หนึ่งแต้มพี่น้องหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มแล้วบ่าวกัปตัน รุ่นต่อไปพี่น้องรุ่นต่อไป ส้มธรรมศาสตร์ไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เบ็ดกบบ่ถือกะส้มธรรมศาสตร์ไปนำเนาะ
มื้อเช้านี่เออเมื่อคืนนี่ม่านอีหลี
คืนนี้มานอะไรพี่น้อง
ก็ฝนมันตกแหน่บ่บ่หิวบ่
ฝนตกแล้วบ่มากินเบ็ดบ่กัปตันบ่ รุ่นต่อไปพี่น้อง รุ่นต่อไปเด้อพี่น้อง
เฮ้ยถึงแล้วเฮ้ยโดนแล้ว
โดนแล้วตัวใหญ่บ่เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยใหญ่
อุ้ย
พี่น้อง
ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
มา
เต้นดาวๆเลย อืม
อืม
แอบแอบ
แล้ว
<laughs>
แตะสองพี่น้อง
สองแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย
สองแต้ม แต้มสองว่าซั่น เดี๋ยวไป
ลุ้นไปพี่น้องลุ้นไป บรรยากาศยามเช้าๆเนาะแบบนี้
อ้าวโดนอีกแล้วเพื่อน
โดนอีกแล้วบ่
หลังน่ะโดนแล้ว หลังหลุมมันขึ้น
โดนอีกแล้วพี่น้อง
มา
ใส่กลางเดินเลยเนาะบัด <laughs> กลางเดินก็โดนเซย เต้นคักแฮะพี่น้อง
โดน สามแต้มพี่น้อง เก็บไปเรื่อยเฮา
เก็บไปเลย
อืม หลังน่ะแม่นบ่น่ะขาวๆนะ
แมนโดนอีกแล้ว
เออ
พอใส่แป้นมันแนมเห็นได้ไกลหน่อยเนาะ
เออ
หลังได้โดนกับมวนได้แนมไปเห็น
อีกแล้วหลังนี่
ถือแล้วพี่น้อง
โอ้ถืออีกแล้ว
ขาวมับมาบพี่น้องเอ้ย
ไม่ใหญ่ขึ้นมาขึ้นนี่เฮ้ย แล้ว
แจ๋วพี่น้องแจ๋ว พอพอดีป่นเนาะตัวสำนี้กระดูกอ่อนๆ ป่น ป่นกินกับลวกผัก แซ่บพี่น้องเอ้ย รุ่นต่อไปพี่น้อง
เฮ้ย
บ่โดน
มา
อันนี้ครับ
ยาวไป เอาถึงอีกแล้ว
ถืออีกแล้วพี่น้อง เฮ้ย
แล้ว
เต้นดังๆพี่น้อง
อีปูเห็ด อีปูเห็ดขา ขากุดเลย โอ้ยเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี่ม่วนคักพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่
ม่วนคัก ถือเอาถือเอาเนาะเฮ้ย
เออ ถือเอาถือเอาคืน
ม่วนแห้งพี่น้องเมื่อคืน
เอาถือแล้วกบเขา
กบเฒ่าบ่กัปตันนะ
โอ้ยบ่แม่นกบหนุ่ม อ่า
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไก่เทียงบ่แพงนี่มันถือตัวตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยไก่เฮือนบ่แพงนี่
แล้ว พี่น้อง แจ๋ว ป๊าด
ถือแน่นี่มันก็ม่วนอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ คันมันหลุดนี่กัปตันสิว่าป้าตู้มหาเถาเลย <laughs> เบิ่งซ้ายเบ็ดนี่ <laughs> เบิ่งซ้ายเบ็ดนี่ลังเบิดพี่น้องเอ้ย เอ้า โอ้เกิดเป็นลืมเลยนี่ มันใส่อะนะ
ได้ครบแล้วลืมบ่ เขาก็กำลังถอดพี่น้องเอ้ย
อ่าตัวอีแง่นี่ มันล่าง <laughs> เก็บทรงไม่อยู่
เออเก็บทรงบ่อยู่พี่น้องเอ้ยมันตัวใหญ่เนาะถือตัวใหญ่ลั่งเลยได้
เก็บทรงไม่เคยอยู่เลย
ไปใส่ไปใส่อีกเนาะ รุ่นต่อไปพี่น้อง
ถือถือหลัง
ถืออีกแล้ว รุ่นต่อไปพี่น้อง
ว่าอยู่เนี่ยมาคือรักกงว่ะ ตายอยู่บ่วะ อืม โอ้ยพี่น้อง
พี่น้อง ปอด ปลาเขา
เอา
มุนเบิดพี่น้อง
เอา เอา
คลิปเด็ด <laughs> ปอดโทพี่น้อง
แจ๋ว ไป
ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ม่วนได้พี่น้องค่ะถือแน่นี่ก็ได้ ส่วนมากที่มาถือใกล้บ้านเบาแพงเองเนาะ เพราะว่ากบ
โอ้เมื่อคืนนี่ถือเบิดแถวนี่
แม่น
บุใกล้กับสิอีกเลย
คืนนี้มานแห้ง รุ่นต่อไปพี่น้อง
ต่อไปต่อไป
รุ่นต่อไปนะพี่น้องเนาะ
ครึ่งทางแล้วเบ็ดเฮา
ใกล้สิฮอดครึ่งทางแล้วพี่น้อง เป็นได้หลังนะ
อ๋อ เฮ้ยหลังนี่ปลาขาวมุนเฮ้ย
ปลาขาวหมุนบ่
ปลาขาวมุนพี่น้อง
ปลาโตโตใหญ่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาโดนโดน โดน เอาเอา
ระวังหลุดเด้อบ่าวกัปตันสิไล่กบอึกกระทึกอีกแล้ว กบตัวใหญ่
ไปโอ้แจ๋วโอ้กินขนาดนี้แล้วหลุดยากพี่น้อง
<laughs>
เบ็ดเท่ามันข้างผู้เฒ่าพี่น้อง <laughs> หลุดยากพี่น้อง
หลุดยากขึ้นนะ ข้างผู้เฒ่าบ่เฮ้ย
เออมีข้างผู้หนุ่มเด้
เออเอาเบ็ดข้างผู้เฒ่ามา เบ็ดก็มีข้างผู้หนุ่มมีข้างผู้เฒ่าเนาะพี่น้องบ่าวแพงนี่บ่เข้าใจเลย คือคนใส่เบ็ดตลอดเขาสิฮู้เนาะ เป็นจังไดหลังนะ
ถือ
เมื่อคืนนี่โดนเด้เมื่อคืนนี้
เดือนยัง
ไปอีกแล้วพี่น้อง เป็นได้เฮ้ย
พี่น้อง
งูหัด
งู งูหัดพี่น้องเอ้ย
งูหัดพี่น้องป๊อดตัวตาย
ตาย เก็บ
สร้างมันพี่น้องปิ้งได้
แต้ม เก็บแต้มพี่น้อง
เก็บแต่งูหัดมาเนาะ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
กินบ่ได้ หัดแล้วกินไม่ได้
รุ่นต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าว
เป็นไงเฮ้ย
โดนเพื่อน
โอ้ เรียบร้อยอีกแล้วพี่น้อง
แจ๋วพี่น้องแจ๋ว
แจ๋วหลาย รุ่นไปเรื่อยๆ
ติดตาม ติดตามหับส้มส่องบ่าวกัปตันส่องบ่าวแพงได้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปบ้านๆพี่น้องคลิปบ้านๆอ่า
แม่น ใส่เบ็ดหาปูหาปลาเนาะพี่น้องเนาะ
คลิปบ้านๆหาอยู่หากินเนาะ
ก็ตามวิธีวิถีชีวิตของเราเนาะ ชีวิตประจำวันเรา
อืม
หยุ่งเลยบ่เฮ้ย พี่น้อง
น้องเบ็ดปลาบ่าวแพง
<laughs> ข้อขาด
เหลือแต่ เหลือแต่หัว
ปูนำเนาะพี่น้องปูหลาย
ปูเห็ด
ปูนา เดี๋ยวมาแพงมาเบิ่งหลีแป๊บหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ จะว่ามีปลาแอบลงมาจาก มีแต่กุ้งกุ้งไฟพี่น้อง ปลาแพงบ่เอาดอกเนาะเพราะว่ามัน ถือบ่หลาย รุ่นพี่น้องรุ่น รุ่นต่อไป
อ้าว
เนี่ยกัปตัน
โดนอีกแล้วเพื่อน
โดนอีกแล้วพนนะ โอ้ หลุดไปซะเนาะ หลุดซะเนาะพี่น้อง
โอ้มันกินบลูดอก ระดับนี่แหละคะแนนนี่ แจ๋วพี่น้อง
บักใหญ่พี่น้อง
อืมอืม
ช่วงเช้าก็สิบ่มานปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
บุมานปันใด
<laughs> สู่มื้อคืนนี่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อคืนนี่ป๊อดมานขนาด
ม่วนบ่ถึงมานถึงม่วน
ถึงมานถึงม่วนบ่แพงกันเลยจัดคลิปยาวให้พี่น้องเบิ่งยาวๆไปเลยมื้อคืนนี่ โดนอีกแล้วพี่น้อง
เอาอีกแล้ว กินกบกูอีกแล้ว
โอ้ย
ตัวบักใหญ่เลย
โอ้ยเหม็นเหม็นอย่าเฮ็ดเฮ้ย
เสร็จแล้วไป
โดนแต่งูเนาะพี่น้องเนาะ
เบ็ดกงหุงนก
ลุ้นต่อไปพี่น้อง
โอ้โดนพี่น้อง
โดนอีกแล้วพี่น้อง ในห้องนี่กบตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
อีปูพี่น้องอีปูเห็ด
ปูหนีบขาพี่น้อง
อืมหนีบหนีบมันนะ
ปูนา
หนีบเลย
หนีบนิ้วกำลังหนีบนิ้วต่อไปก็หนีบหัว หัวขาด <laughs> ปลาบ่แพง เหลือแต่หัวพี่น้องเอ้ยกับปูนำปูนาเห็ด ปลาแพงก็ปล่อยไปเนาะบ่ขาเนาะปูนาใกล้สิสูญพันธุ์
ใช่สูญพันธุ์แล้วเรา
แถวลาวก็ได้ มีแต่บักกะใหญ่บ่แพงสิบ่ทำลายมันเนาะเพราะว่าต่อไปมันก็เป็นอาหารให้เราได้ ปล่อยลงสู่ธรรมชาติคือเก่าพี่น้อง
เป็นอาหารทำ
บ่แพงไปทำงานอยู่ไทยปูนาแพงแพงพี่น้อง อยากกินแต่ซื้อกินบ่ได้เพราะว่ามันแพง
โอ้ย หมัดเนี่ยเลย
รอลุ้นต่อไปพี่น้อง ลุ้นไปนำกันพี่น้อง
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าว โดนสายจิ๋วพี่น้อง
สายจิ๋ว
โดนสายจิ๋วสายจิ๋วอันนี้
จิ๋วพอดีป่นพี่น้องนะ
เออ อ้าว
อันนี้ก็มาสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะ กับเบ็ดบ่าวกัปตันกับบ่าวแพงกับเบิดแล้วบาดนี้ กบกะบ่มานปานใดพี่น้อง
และพี่น้องเอ้ย ทาเบิง ทาเบิงทาส้มเด้อพี่น้องเอ้า นกที่มาหยุมหัวเว้ย ทาเบิงทาส้มพี่น้องขึ้นเมื่อเทิงเที่ยงพุ่นแหละ
อืมน้ำคือติง
เดี๋ยวปั่นกบกันเนาะพี่น้องเนาะ
บ่าวกัปตันสะออนผักกะแยงพี่น้องเอ้ยลกเอาลกเอา
อ่ะ ต้มกบ
ผักกะแยงหลายพี่น้อง ไปรอลุ้นตอนปั่นกบ ตอนนี้ก็ฮอดเที่ยงหน้าบ่าวแพงแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวปลาไปเจอก่อนพี่น้อง
เอาเบ็ดไปก่อนบ่าวกัปตันนะ เนี่ยพี่น้อง
โบมานปันไดพี่น้องยามมื้อเช้า
บ่มานปานใดโอ้ก็ถ่ายลายเติบขึ้นไปเบิ่งตอนเทพี่น้อง
ไป ตามมาตามมา มาอย่าปาก อย่าปาก ตายเลยเขียนโม่
พี่น้อง แม่มาแพง
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
อ่ะที่ที่สัน
ที่
ทุบทุบ
อืมมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อกบ
โอ้ยแจ๋วพี่น้อง
เกือบครึ่งทาง
<laughs>
งูหัด
โอ้ย แหลมเลยพี่น้อง อ่ะ ปันเด้อเจ้าปันนะแม่ไม่เท่า
แม่มาแพงเป็นคนปันกบ
เออ
แบ่งกันพี่น้องแบ่งกันเมื่อกิน
แบ่งกันเมื่อกินเมื่อ ใส่ ผักเขา
แม่น เด้นะของเอาของมาครับ
ถ่ายเลย
ถ่าย
กบตายไม่ให้กลับกัน
เอ อปี มันปีเลยเลยแหละ
หนึ่งโต
หนึ่งโตนับใหม่โตนับบ่ต้องนับเด้อ
แล้วจะนับถือว่ากบตาย
โอ้กบตายเขาบ่นับเลย บ่ บ่ได้มี
สอง
กบตายบ่มีประโยชน์เลย
สาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปด
เนาะเจ็ดแผล
ปันกบ เอ้าไปนับนั่นแหละนะ
อ้าว อย่าและถิ่มจะจับทีละสอง
เออ ปันกบกันพี่น้องบาน
ปันกันสิได้หลายซำใดเนาะพี่น้องเบิ่ง
อืม โอ้คันแม่นมานคือเมื่อคืนนี้เนาะเฮ้ย
คัก
แจ๋วมานคือเมื่อคืนนี่พี่น้อง มานคือเมื่อคืนนี่แจ๋วพี่น้องเอ้ย ตามหับชมเด้อพี่น้องเด้อ ส่องบ่าวแพงกับบ่าวกัปตันเนาะ
ส้มส้มใส่เบ็ดกบบ่
อืม ใส่เบ็ดกบตอนยาม
ตอนนี้ตอนกู้เบ็ดเนาะพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็บ่มานปานใด
ยามมื้อเช้า บ่มานได้ยามมื้อเช้า
อ่าเบิดกัน
ไป
จบ
เอาได้ ได้ผู้ร้ายเติบพี่น้อง
ไปเฮ้ย
ได้ผู้ร้ายเติบ
เออใส่ห่อข้าว
เด้ ได้ผู้ร้ายเติบพี่น้อง
นี่นะปั้นกันแล้วล่ะพี่น้อง
โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยกบ
ตัวใหญ่ๆเนาะ
อ้าวทำนี่กะ
มาฮอดสนีกัปตันกสิขอปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเข้าไปให้กำลังใจกัปตันเนาะพี่น้องเนาะ
มืดขนาด
สบายดีสบายดี
สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี